สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเรา หลังผลสลากออกงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2566 นะคะ ผลสลากที่ออกคือ 812 แล้วก็ 46 นะคะ มีใครที่รวยที่โชคดีไหมคะ ถ้าใครนะคะที่โชคดีนะ แอดขอแสดงความยินดีด้วยนะ แต่ถ้าใครยังไม่มีโชค แอดก็จะลงแนวทางให้งวดต่อไปเหมือนเดิมสำหรับในวันนี้เนี่ยจะลงให้ประมาณ 2 คลิปนะคะสำหรับงวดใหม่นะคะเรามาดูกันนะคะ แนวทางที่แอดได้นำมาแบ่งปันมีแนวทางไหนที่เข้าบ้างแม่นบ้างนะคะ แอดก็จะได้รีวิวเฉพาะแนวทางที่เป็นเข้า 3 ตัว 2 ตัวประมาณนี้นะคะ เลขดับเลขวิ่งนั้นไม่ได้ รีวิวให้นะ เริ่มเลยนะคะที่แนวทางของ แอดนอหนูหรือว่ามาตัวคล้าล้านเปอร์เซ็นต์นะคะสำหรับเจ้านี้นะคะเข้า 2 ฉบับฉบับแรกเป็นชุด 3 ตัวคือ 812 3 ตัวตรงๆเลยใช่ไหมคะ และฉบับที่ 2 นะคะก็จะเป็นทางเลขวิ่ง แล้วก็ชุด 3 ตัวที่ชอบส่วนตัวนะคะก็เข้าใช่ไหมเข้าเลข 8 หลัก ไหนคะ เลข 8 อยู่ที่หลัก ร้อยบนนะคะแล้วก็ได้ 812 3 ตัวตรงๆนะคะ ซึ่งเป็น ชุดที่ชอบส่วนตัวนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของเชฟต้นนะ เจ้านี้เข้าแนวทางเลขวิ่งล่าง 4 นะคะ ได้ 4 6 2 ตัวล่างตรงๆนะคะแนวทางต่อไปนะคะ แม่แจ็คกี้เข้าแนวทางเลขเด่น 2 กับ 4 นะ และก็ได้ 4 6 2 ตัวล่างตรงๆนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของคุณอรุณบุตรมาลานะ เจ้านี้แอดลงให้ 2 ฉบับนะคะ ก็เข้า 2 ฉบับเลยใช่ไหมคะ ฉบับแรกฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นชุดเต็มนะคะ ได้ 8 2 1 3 ตัวโต๊ดนะคะ และฉบับที่ 2 ฝั่งขวามือนะคะ ก็เข้าแนวทางฟันรูด2นะคะ 2 อยู่ที่หลักหน่วยบนนะคะ และได้เม็ดเดียว 8 2 1 นะคะซึ่งเป็นชุด 3 ตัวโต๊ดนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ มิสเตอร์บอลหรือว่าแอดบอลคนหนุ่มเหนือนะ เจ้านี้เข้าแล้วนะได้ 1 2 2 ตัวตรงๆนะคะซึ่งเป็นตัวรองนะคะ ต่อไปค่ะแนวทางของแอดสมใจ 69 เจ้านี้เข้าแนวทางวิ่งรูดล่าง 6 นะคะ แล้วก็ได้ 6 4 2 ตัวล่าง เข้าตัวกลับซึ่งเป็นตัวกันตัวรองนะคะ ต่อไปนะก็จะเป็นแนวทางของแอดปอยงวดนี้เข้าใบฉบับสีดำนะคะ ได้แนวทางวิ่งรูด 1 แล้วก็ได้ 1 2 2 ตัวบนตรงนะคะ ได้คู่โต๊ดบน 18 ด้วยใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะแนวทางของแอดรีพีพงศ์นะคะ เจ้านี้ก็เข้าแนวทางเลข เลขรอง4นะคะแล้วก็ได้4 6 2ตัวล่างตรงๆนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดสุยนะคะเจ้านี้นะคะก็เข้า1 2 2ตัวบนตรงๆนะคะ เจ้านี้แอดจะลงให้วันนี้นะคะต่อไปแนวทางของน้าอ้วนนะคะเจ้านี้เข้า6 4 2ตัวล่างเข้าตัวกลับนะคะแอดณวันนี้แอดก็จะลงให้วันนี้ด้วยและจะลงให้ในคลิปแรกของวันนี้นะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ หนุ่มเหนือนะเจ้านี้นะคะก็เข้าแนวทางวิ่งรูด2กับ1นะคะได้แนวทางที่เป็น ตัววินด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ได้1 2 2ตัวบนตรงๆนะคะต่อไปก็จะเป็นแนวทางของ พ่อใหญ่เสานะคะเข้า8 1 2 3ตัวตรงๆนะต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดหวังนะคะเข้าแนวทางเลขเด่น2นะคะ2นั้นอยู่ที่หลักหน่วยบนและได้2 1 2ตะบนเข้าตัวกลับนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ แอดนายนะเจ้านี้เข้าแนวทางวิ่งรูด4นะคะแล้วก็ได้6 4 2ตัว ล่างเข้าตัวกลับนะคะต่อไปก็จะเป็นแนวทางของ แอดนางฟ้าน้อยจะกันร้อยนะคะเข้าแนวทางล่างเด่นล่าง6นะคะแล้วก็ได้6 4 2ตัวล่างเข้าตัวกลับนะซึ่งเป็นตัวรองนะต่อไปค่ะแนวทางแอดตีน้อยเข้าฉบับกระดานดำนะคะเลขเด่น2กับ4ใช่ไหมคะ2อยู่ที่หลัก หน่วยบนนะคะและเลข4อยู่ที่หลัก10ล่างและได้4 6 2ตัวล่างตรงๆนะคะต่อไปก็จะเป็นแนวทางของท่านนี้แอดบอลมหาเฮงนะคะฉบับแรกฝั่งซ้ายมือก็เข้าแนวทางวิ่งรูด6ฟัน6ใช่ไหมคะ6อยู่ที่หลักหน่วยล่างเนาะหลักได้6 4 2ตัวล่างเข้าตัวกลับนะคะและอีกฉบับหนึ่งนะคะให้แนวทางบน6 4ใช่ไหมแต่ว่าไปลงล่างเข้าตัวกลับนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ น้องเพกล้านะเข้า4 6 2ตัวล่างตรงๆนะคะ6กับ9เจ้านี้นะคะก็จะกันไว้ตลอดนะต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของคุณทีดับเบิลยูซีหรือว่าคุณธวัชชัยนะคะเข้าแนวทางบน2 1 2ตัว บนเข้าตัวกลับนะแล้วก็ดับบน5นั้นก็ผ่านด้วยนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ แอดนางฟ้านาคีนะคะเข้าแนวทางเลขเด่น2 2นั้นอยู่ที่หลักหน่วยบนและได้1 2 2ตัวบนตรงๆนะคะมาที่แนวทางของ แอดทอนนะคะเข้าแนวทางเลขเด่นบน8ใช่ไหมแล้วก็ได้2 1 2บนเข้าตัวกลับนะมาที่แนวทางของ เสือสั่งฟ้านะคะ เจ้านี้เข้า2ฉบับนะคะ เป็นชุดเต็มแล้วก็ชุดเน้นนะ เข้า6 4 2 ตัว ล่างเข้าตัวกลับนะคะ แล้วก็ชุดเน้นนั้นเข้า 4 6 2 ตัวล่างตรงๆนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของแอคโกสัมพีนักคำนวณเจ้านี้เข้า8 2 1 3 ตัวโต๊ดนะคะ แล้วก็ได้ 2 1 2 ตัวบนเข้าตัวกลับนะ มาที่แนวทางของแอดทองสาริกานะคะ เข้าชุด 2 ตัวใช่ไหมคะ เลขเด่น 1 นะคะ และได้ 1 2 2 ตัวบนตรงๆนะคะ มาที่แนวทางของแอดเทพนะคะ เข้าแล้วนะ อันนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ คิดแบบใหม่ลองดูนะคะ ซึ่งก็เข้า 2 1 2 ตัวบนเข้าตัวกลับนะคะ ต่อที่แนวทางของ แอดธนกฤษนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางชุด 3 ตัว ได้ 8 1 2 3 ตัวตกโอ้ย8 1 2 3 ตัวตรงๆนะคะ ใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นตัวรองนะ ต่อไปนะคะในทางของคุณนัชพีเอ็นนะคะ เจ้านี้เข้า4 6 2 ตัวล่างตรงๆนะ ต่อที่แนวทางของยายผานะคะ เจ้านี้นะคะก็เข้า2 1 2 ตัวบนเข้าตัวกลับและได้6 4 2 ตัวล่างเข้าตัวกลับนะคะสำหรับแอดยายผานี้นะคะแอดจะลงให้วันนี้นะคะ ต่อที่แนวทางของใครคะแนวทางของแอดนาคิโนนะคะก็เข้า 1 2 2 ตัวบนตรงๆเลยนะคะ ต่อที่แนวทางของคนบางราจันนะคะ เข้าตัวไหนนี่เข้า 8 1 2 3 ตัวตรงๆใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ ยายแลนะคะยายแลเข้าฉบับที่เป็น 10 ตัวกันนะคะ ได้ 1 2 2 ตัวตรงๆแล้วก็ได้ 6 4 2 ตัวล่างเข้าตัวกลับนะคะ ต่อไปนะเด็กตาเข้าตัวไหนได้ 1 2 2 ตัวตรงๆนะคะ มาที่แนวทางของพี่ควายนำโชคเข้า 4 6 2 ตัวล่างตรงๆนะคะ ต่อไปค่ะแอดได้ฟ้านะคะ เข้าแนวทางวิ่งรูด2นะคะใช่ไหม2อยู่ที่หลักหน่วยบนและได้ 2 1 2 ตัวบนเข้าตัวกลับนะคะสำหรับเจ้านี้จะลงให้วันนี้และคลิปแรกของวันของงวดของวันนี้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของเลือดสนามเมืองนะคะ เป็นแนวทางบนเข้า 1 2 2 ตัวบนตรงๆเลยนะคะ มาที่แนวทางของ เลขแปดทิศหรือว่าหวยทองคำนะคะ เข้าแนวทางเลขเด่นใน2นะคะ แล้วก็ได้ 2 1 2 ตัวบนเข้าตัวกลับนะ มาที่แนวทางของแอดส้มเปรี้ยวนะคะ เข้า 4 6 2 ตัวล่างตรงๆนะ ต่อไปค่ะแนวทางของเหนือเมนีออนเข้าแนวทางล่าง 4 6 2 ตัวล่างตรงๆนะคะ ต่อไปนะคะแนวทางของแอดระเด่นเข้าชุดเต็มล่างนะคะ ได้ 6 4 2 ตัวล่างเข้าตัวกลับนะ มาที่แนวทางของหนุ่มเฮงมุกดาหารนะคะ เข้าตัวรอง 6 4 2 ตัวล่างเข้าตัวกลับนะคะ ต่อที่แนวทางของแอดคนโคราชรักไก่ชนนะคะ เจ้านี้เข้าฉบับที่เป็นแนวทางเลข เด่น2ตัวบนล่างชุดเต็มนะคะได้4 6 2ตัวล่างตรงๆนะคะต่อที่แนวทางของแอดธนศักดิ์เข้า1 2 2ตัวบนตรงนะมาที่แนวทางของ ซุ้มกอกิตินะคะเข้าแนวทางแต้ม10หน่วยบน3นะคะได้1 2 2ตัวบนตรงๆนะมาที่แนวทางของ คุณก้อยตะวันรัตน์นะคะเจ้านี้เป็นแนวทางใหม่ที่แอดลงให้งวดวันที่16กันยาเป็นงวดแรกนะคะก็เข้าใช่ไหมเข้าแนวทางเลขวิ่ง6กับ2ใช่ไหมคะ6อยู่ที่หลักหน่วยล่างและ2อยู่ที่หลักหน่วยบนนะคะและได้2 1 2ตัวบนเข้าตัวกลับนะต่อที่แนวทางของ อาจารย์สามารถนะคะ เจ้านี้นะคะ งวดที่แล้ว ก็เข้า6 4 2ตัวล่างเข้าตัวกลับนะแล้วก็ได้แนวทาง วิ่งรูด1กับ8ด้วยใช่ไหมคะ1อยู่ที่หลัก10บนและ8อยู่ที่หลักร้อยบนนะคะต่อไปโค้งสุดท้ายนะคะเจ้านี้ก็เข้าแนวทางเลขเด่นล่าง4นะคะแล้วก็ได้4 6 2ตัวล่างตรงๆนะคะมาที่แนวทางของใครป้าจัดให้เข้าอีกแล้วนะคะก็เข้า เลขเด่น2อยู่ที่หลักหน่วยบนนะคะแล้วก็ได้1 2 2ตัวบนตรงได้คู่ตัวบน28ด้วยนะคะต่อที่แนวทางของ แอดยืนนะคะเจ้านี้ต้องบอกว่าให้6 4บนแต่ว่าไปเข้าตัวกลับล่างนะคะเจ้านี้ต้องบอกว่าให้กันไว้ด้วยนะคะชอบเข้าสลับกันด้วยนะ สำหรับเจ้านี้แอดจะลงเลขวิ่งให้ ในคลิปแรกของวันนี้นะคะ มาที่แนวทางของ อาจารย์กวยบ้านไร่นะคะเจ้านี้เข้าสลับกันใช่ไหมคะทั้ง2ฉบับเลยใช่ไหม ให้แนวทาง6 4บนแต่ว่าไปลงล่างนะคะใช่ไหมคะเข้าตัวกลับล่างนะและได้ที่เป็นเลขเด่นล่าง4ด้วยนะคะ เจ้านี้ชอบเข้าสลับกันนะคะและก็ตรงๆบ้างต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ คนสีเกตนะคะให้แนวทางล่าง1 2ใช่ไหมแต่ว่าไปขึ้นบนตรงๆนะคะมาที่แนวทางของมังกรทะยานฟ้านะคะให้แนวทางล่าง2 1แต่ว่าไปขึ้นบนเช่นกันนะคะก็เข้าสลับกันเนาะต่อที่แนวทางของแม่ทำลอตเตอรี่นะคะเข้า1 2 2ตัวบนตรงๆนะคะต่อที่แนวทางของ เสือทางพลังเงินดีนะคะเจ้านี้นะคะก็เข้าแนวทางเลขเด่น6และก็เลขรอง1ด้วยนะคะ6อยู่ที่หลักหน่วยล่าง1อยู่ที่หลัก10บนและได้4 6 2ตัวล่างตรงๆนะคะเจ้านี้แอบจะลงให้วันนี้และคลิปแรกด้วยนะคะ ต่อที่แนวทางของล็อกพารวยนะคะ เจ้านี้เข้า ล็อก6นะคะแล้วก็ได้6 4 2ตัวล่างเข้าตัวกลับนะมาที่ทางของอาจารย์เสือน้อยนะคะเข้าทั้งซีกซ้ายซีกขวาเลยใช่ไหมคะซีกซ้ายเรามาดูให้เด่น4ลอย4เข้าใช่ไหมเข้า4อยู่ที่หลักไหน หลัก10ล่างนะคะ2ตัวมา1ตัว4กับ6แต่ว่ามา2ตัวเลยนะคะแล้วก็4ตัวมา2ตัว ก็คือ4กับ6มานะ แล้วเรามาดูซีกขวานะคะ ก็ให้เข้าเลขเด่น4ใช่ไหม4อยู่ที่หลัก10ล่างนะคะแล้วก็ได้4 6 2ตัวล่างตรงๆนะคะต่อที่แนวทางของ อามาให้ลาบนะคะเข้า1 2 2ตัวบนตรงๆซึ่งเป็นตัวรองนะคะและปิดท้ายที่แนวทางของเก่งจริงเจ้าแม่ทองมาเข้าแนวทางเลขเด่น4นะคะซึ่งเป็นตัวรองนะ4อยู่ที่หลักหน่วย หลัก10ล่างนะคะแล้วก็ได้4 6 2ตัวล่างตรงๆเลยนะคะ สำหรับแนวทางที่แอดได้นำมารีวิวนะคะ ขอให้มีประโยชน์นะคะขอให้มีประโยชน์สำหรับท่านใดที่อยากจะตามแนวทางที่เข้าสำหรับงวดวันที่16กันยายน2566นี้นะคะแนวทางที่แอดได้นำมารีวิวนี้ก็คือแนวทางที่แอดได้ลงให้ไปทั้งหมดสำหรับงวดประจำวันที่16กันยายน2566นะคะแล้ว แอดก็ต้องขอบคุณแนวทางทุกๆแนวทางเลยแล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมของเรานะคะถ้าดูแลชอบแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางที่แอดได้นำมาแบ่งปันหรือถ้าแอดนั้นนำเสนอผิดพลาดประการใดแอดก็ต้องขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะคะสำหรับในวันนี้เนี่ยแอดจะลงทางให้ทั้งหมด2คลิปเท่าที่แอดมีก่อนนะคะแอดก็ต้องขอเวลาที่จะหาข้อมูลมาเนาะเพราะว่าเมื่อวานเพิ่งออกสลากไปนะคะข้อมูลยังมีไม่ค่อยเยอะนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่ในงวดวันที่1ตุลาคม2566ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ